ในอาณาจักรแกร่งแสงเจ้าหญิงลูมิน่าเป็นที่รักของประชาชน เพราะเธอไม่เพียงแต่งดามแต่ยังมีจิตใจดีและกล้าหาญวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเดินเล่นในสวนหลวงเธอพบอัญมณีลึกลับที่เปล่งแสงสีทองสว่างอยู่ท่ามกลางดอกไม้อัญมณีนี้มาจากที่ไหนกันนะ ลูมิน่าพูดเบาๆขณะที่หยิบอัญมณีขึ้นมาดูทันใดนั้นแสงจากอัญมณีเจิดจ้าและเสียงจากสวงสวรรค์ดังขึ้น เจ้าหญิงลูมิน่าเจ้าถูกเลือกให้ทำภารกิจปกป้องอัญมณีแห่งรุ่งอรุณซึ่งมีพลังฟื้นฟูแสงสว่างให้โลกที่ตกอยู่ในความมืดอย่างไรก็ตามพลังของอัญมณียังไม่ตื่นขึ้นเต็มที่เจ้าต้องเดินทางไปยังหุบเขาแห่งแสงเพื่อตื่นพลังของมันลูมิน่ารู้สึกได้ถึงภารกิจอันใหญ่หลวงที่อยู่ตรงหน้าเธอตัดสินใจรับภารกิจนี้ และออกเดินทางไปยังหุบเขาแห่งแสงเพื่อปลุกพลังอัญมณี หลังจากที่เจ้าหญิงลูมิน่าได้รับภารกิจจากอัญมณีแห่งรุ่งอรุณเธอเริ่มต้นการเดินทางสู่หุบเขาแห่งแสงที่ซึ่งพลังของอัญมณีจะถูกปลุกขึ้นระหว่างทางเธอต้องข้ามป่าทึบที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตลึกลับและหมอกที่หนาทึบในขณะที่เธอก้าวลึกเข้าไปในป่าเธอพบกับอันตรายมากมายแต่ความมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูแสงสว่างให้กับโลกทำให้เธอกล้าหาญมากขึ้นเธอใช้พลังจากอัญมณีที่อยู่ในมือของเธอ เพื่อปกป้องตัวเองจากสัตว์ร้ายที่พยายามเข้ามาทำร้ายตลอดการเดินทางเจ้าหญิงลูมิน่าเริ่มรู้สึกถึงพลังที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากอัญมณีที่เธอถืออยู่ และเธอเชื่อมั่นว่าพลังนี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการปกป้องอาณาจักรข้าจะไม่ยอมแพ้ข้าต้องไปให้ถึงหุบเขาแห่งแสง ลูมิน่าพูดกับตัวเองด้วยความมุ่งมั่นการเดินทางครั้งนี้ยากลำบากแต่ลูมิน่ารู้ว่าเธอจะต้องผ่านมันไปเพื่อปลุกพลังของอัญมณีแห่งรุ่งอรุณ หลังจากการเดินทางที่ยาวนานและเต็มไปด้วยอันตรายเจ้าหญิงลูมิน่าก็มาถึงหุบเขาแห่งแสงที่นั่นมีแสงสว่างอบอุ่นปกคลุมทั่วหุบเขาและตรงกลางหุบเขานั้นเป็นแท่นหินโบราณที่เก็บพลังแห่งรุ่งอรุณเอาไว้อย่างไรก็ตามก่อนที่ลูมิน่าจะสามารถปลุกพลังของอัญมณี ได้เธอต้องผ่านการทดสอบจากภูตแห่งแสงผู้เฝ้าดูแลสถานที่นี้ภูตแห่งแสงปรากฏตัวต่อหน้าเธอเป็นร่างที่งดงามส่องแสงเจิดจ้าเจ้าต้องพิสูจน์ว่าหัวใจของเจ้าบริสุทธิ์พอที่จะครอบครองพลังแห่งรุ่งอรุณภูตกล่าวการทดสอบที่ภูตแห่งแสงให้ลูมิน่าทำคือการเลือกว่าจะช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตที่กำลังเดือดร้อนหรือมุ่งไปสู่พลังแห่งรุ่งอรุณโดยตรงลูมิน่าต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ต้องเสียสละ และใช้ความเมตตาในการตัดสินใจลูมิน่าเลือกที่จะช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากโดยเธอใช้พลังจากอัญมณีเพื่อรักษาผู้ที่บาดเจ็บ และช่วยเหลือสัตว์ที่กำลังทุกข์ทรมานภูตแห่งแสงเห็นการกระทำของลูมิน่าและกล่าวว่าเจ้าผ่านการทดสอบแล้วหัวใจของเจ้าเต็มไปด้วยความเมตตาเจ้ากู้ควรที่จะปลุกพลังของอัญมณีแห่งรุ่งอรุณแสงสว่างจากอัญมณีเริ่มส่องประกายแรงขึ้นขณะที่ลูมิน่ากำลังเตรียมปลุกพลังที่แท้จริงของมัน หลังจากผ่านการทดสอบของภูตแห่งแสง เจ้าหญิงลูมิน่าได้รับอนุญาตให้เข้าถึงแท่นศักดิ์สิทธิ์ที่เก็บพลังแห่งรุ่งอรุณไว้อัญมณี ในมือของเธอเริ่มส่องแสงสว่างเจิดจ้า เมื่อลูมิน่าวางมันลงบนแท่นพลังแห่งแสงสว่างจากอัญมณีเริ่มตื่นขึ้น และแผ่ขยายไปทั่วหุบเขา ลมอ่อนๆพัดผ่านขณะที่แสงสีทองเปล่งประกายรอบตัวลูมิน่าท้องฟ้า ที่เคยมืดครึ้มกลับกลายเป็นท้องฟ้า ที่สว่างสดใสทุกอย่างรอบตัวเธอกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ขณะที่พลังของอัญมณีกำลังปลุกขึ้นลูมิน่ารู้สึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่ไหลเวียนเข้ามาในตัวเธอ มันไม่เพียงแต่เป็นพลังที่สามารถทำลายความมืด แต่ยังเป็นพลังที่สร้างแสงสว่าง และความหวังให้กับทุกคน พลังแห่งรุ่งอรุณได้ตื่นขึ้นแล้วข้าพร้อมที่จะปกป้องแสงสว่างนี้ ลูมิน่ากล่าวด้วยความมั่นใจ อย่างไรก็ตามขณะที่ลูมิน่ากำลังเตรียมตัวที่จะนำพลังแห่งรุ่งอรุณกลับไปยังอาณาจักรของเธอเงามืดเริ่มคืบคลานเข้ามาจากขอบฟ้า และเสียงหัวเราะชั่วร้ายดังขึ้นในอากาศเธอรู้ทันทีว่าพ่อมดแห่งความมืดกำลังมา ขณะที่แสงแห่งรุ่งอรุณกำลังปลุกขึ้นและส่องแสงสว่างไปทั่วหุบเขาเจ้าหญิงลูมิน่าก็รู้สึกได้ถึงพลังอันชั่วร้ายที่คืบคลานเข้ามาเงามืดเริ่มแผ่ขยายมาจากขอบฟ้าทำให้ท้องฟ้าที่เคยสว่างกลับมืดครึ้มอีกครั้งในที่สุดข้าก็มาถึงเสียงหัวเราะชั่วร้ายดังขึ้นจากความมืดพ่อมดแห่งความมืดปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้าลูมิน่า เขาเป็นผู้ที่ต้องการครอบครองอัญมณีแห่งรุ่งอรุณ และใช้พลังของมันในการครอบงำโลกด้วยเงามืดของเขาเจ้าคิดว่าพลังแสงสว่างนี้จะหยุดข้าได้หรือ พ่อมดแห่งความมืดกล่าวพลางหัวเราะข้าจะทำให้โลกนี้ตกอยู่ในเงามืดตลอดกาล ลูมิน่าไม่ยอมถอยเธอยกอัญมณีแห่งรุ่งอรุณขึ้นมาแสงสว่างจากอัญมณีเปล่งประกายออกมาอย่างรุนแรงพ่อมดแห่งความมืดพยายามใช้เวทมนต์ของเขาเพื่อปิดกั้นแสงนั้น แต่เขาพบว่าแสงสว่างที่ลูมิน่าปล่อยออกมานั้นทรงพลังมากกว่าที่เขาคิดการต่อสู้ระหว่างแสงสว่างและความมืดเริ่มต้นขึ้นเงามืดพุ่งเข้าหาลูมิน่า แต่เธอใช้พลังแห่งรุ่งอรุณปัดเป่าเงามืดออกไปทีละนิดข้าจะไม่ยอมให้เจ้าใช้พลังนี้ไปในทางชั่วร้าย ลูมิน่าประกาศด้วยความมุ่งมั่นการต่อสู้ระหว่างเจ้าหญิงลูมิน่าและพ่อมดแห่งความมืดยังคงดูเดือดเงามืดจากพ่อมดพุ่งเข้ามาจากทุกทิศทางพยายามทำให้แสงสว่างจากอัญมณีแห่งรุ่งอรุณดับลงแต่ลูมิน่ามุ่งมั่นที่จะปกป้องแสงสว่าง และไม่ยอมให้เงามืดครอบงำเจ้าคิดว่าแสงสว่างของเจ้าจะแข็งแกร่งกว่าความมืดของข้าได้หรือพ่อมดแห่งความมืดคำราม ลูมิน่าไม่พูดอะไรเธอยกอัญมณีขึ้นสูงขึ้นปลดปล่อยพลังแสงสีทองอันบริสุทธิ์ออกมาแสงนั้นไม่เพียงแต่ขับไล่เงามืดแต่ยังทำให้พลังของพ่อมดอ่อนแอลงเรื่อยๆแต่พ่อมดยังคงไม่ยอมแพ้เขาร่ายเวทมนต์ชั่วร้ายที่ทรงพลังทำให้ท้องฟ้าที่เคยสว่างสดใสกลายเป็นมืดครึ้มอีกครั้งเงามืดค่อยๆโอบล้อมลูมิน่าจากทุกทิศทางเจ้าจะไม่มีทางเอาชนะข้าได้แสงสว่างของเจ้ามันอ่อนแอเกินไป พ่อมดกล่าวด้วยเสียงเย้ยหยัน ลูมิน่ารู้สึกได้ว่าพลังของเธอเริ่มอ่อนล้า แต่เธอไม่ยอมแพ้ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และความกล้าหาญเธอตัดสินใจที่จะใช้พลังของอัญมณีทั้งหมดที่เธอมีในการโจมตีครั้งสุดท้าย ข้าจะไม่ยอมให้ความมืดครอบงำโลกนี้ ลูมิน่าประกาศอย่างหนักแน่น ทันใดนั้นเองแสงจากอัญมณีแห่งรุ่งอรุณ ก็สว่างจ้าจนแทบจะกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว มันเป็นแสงที่บริสุทธิ์และทรงพลังมากจนทำให้เงามืดทั้งหมดถูกทำลายลง และพ่อมดแห่งความมืดก็เริ่มทรุดลงด้วยความเจ็บปวด พ่อมดแห่งความมืดที่เคยแข็งแกร่งเริ่มอ่อนแอลงด้วยแสงสว่างอันเจิดจ้าจากอัญมณีแห่งรุ่งอรุณทว่า เขายังคงไม่ยอมแพ้เงามืดที่เหลืออยู่ทั้งหมดรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่ พร้อมที่จะทำการโจมตีครั้งสุดท้าย เจ้าหญิงลูมิน่ารู้ว่าการต่อสู้นี้ยังไม่จบสิ้นแม้ว่า เธอจะใช้พลังทั้งหมดของอัญมณีแล้ว แต่เงามืดยังคงแผ่ขยายเข้ามาหาเธอ เธอเริ่มรู้สึกได้ว่าทางเดียวที่จะทำลายพลังของพ่อมดแห่งความมืดได้อย่างถาวร คือการใช้พลังทั้งหมดที่เหลือในอัญมณีแห่งรุ่งอรุณ ซึ่งจะทำให้พลังของมันหมดลงตลอดกาล ข้าต้องทำเพื่อปกป้องโลกนี้ ลูมิน่ากล่าวเบาๆก่อนจะตัดสินใจใช้พลังทั้งหมดที่เธอมีในอัญมณีแห่งรุ่งอรุณ เธอยกอัญมณีขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย และแสงสว่างอันเจิดจ้าก็พุ่งออกมาในวงกว้างมันเป็นแสงที่บริสุทธิ์ และทรงพลังมากพอที่จะทำลายเงามืดทั้งหมดที่เหลืออยู่รวมถึงพลังของพ่อมดแห่งความมืดด้วย พ่อมดแห่งความมืดส่งเสียงกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดก่อนที่ร่างของเขาจะค่อยๆสลายไปในแสงนั้นเงามืดทั้งหมดถูกทำลายลง และท้องฟ้าก็กลับมาสว่างสดใสอีกครั้ง อย่างไรก็ตามการใช้พลังนี้ทำให้เจ้าหญิงลูมิน่าต้องเสียสละพลังของอัญมณีแห่งรุ่งอรุณไป เธอรู้ว่านี่เป็นการเสียสละที่เธอต้องทำเพื่อให้แสงสว่างกลับคืนสู่โลกอย่างถาวร หลังจากการเสียสละพลังทั้งหมดของอัญมณีแห่งรุ่งอรุณพ่อมดแห่งความมืด และเงามืดที่เคยครอบงำโลกได้ถูกทำลายลงท้องฟ้ากลับมาสว่างสดใสอีกครั้งดวงอาทิตย์ที่เคยถูกเงามืดบังก็กลับมาส่องแสงอย่างเจิดจ้าแสงแห่งรุ่งอรุณได้ฟื้นคืนมาทั่วทุกอาณาจักร แต่ในขณะที่เจ้าหญิงลูมิน่ายืนอยู่ในแสงอาทิตย์อันอบอุ่น เธอก็รู้สึกได้ถึงความสูญเสียแม้ว่า เธอจะชนะแต่พลังอันทรงพลังของอัญมณีได้หมดสิ้นไปแล้วเธอไม่มีอัญมณีแห่งรุ่งอรุณอีกต่อไปแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เธอเสียใจข้าได้ทำในสิ่งที่จำเป็นเพื่อปกป้องแสงสว่างให้กับโลกนี้ ลูมิน่าพูดด้วยรอยยิ้มบางๆแม้ว่า จะมีความเหนื่อยล้าในดวงตาของเธอ ผู้พิทักษ์แสงและชาวบ้านต่างมารวมตัวกันรอบลูมิน่าแสดงความขอบคุณ และชื่นชมในความกล้าหาญและการเสียสละของเธอพวกเขาเข้าใจดีว่าการเสียสละนี้คือการช่วยให้พวกเขาได้มีแสงสว่างตลอดไป เจ้าหญิงลูมิน่าท่านได้ช่วยเหลือพวกเราทุกคน เราจะไม่มีวันลืมการเสียสละของท่าน ผู้พิทักษ์แสงกล่าวด้วยความเคารพ แสงสว่างได้กลับคืนมาแต่อัญมณีแห่งรุ่งอรุณที่ครั้งหนึ่งเคยทรงพลังได้กลายเป็นเพียงอัญมณีที่ไม่มีพลังอีกต่อไป เวลาผ่านไปหลายเดือนหลังจากการต่อสู้กับพ่อมดแห่งความมืดเจ้าหญิงลูมิน่าได้เห็นอาณาจักรของเธอกลับมาสดใส และมีชีวิตชีวาอีกครั้งความรักและความสามัคคีในหมู่ประชาชนทำให้เธอรู้สึกภาคภูมิใจแม้ว่าอัญมณีแห่งรุ่งอรุณจะสูญเสียพลังไปแล้วแต่ลูมิน่ารู้ว่าแสงสว่างที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่อัญมณีเพียงอย่างเดียวมันอยู่ในหัวใจของทุกคนที่เธอปกป้องและตราบใดที่พวกเขายังมีความหวังและความกล้าหาญแสงสว่างนั้นจะไม่มีวันดับลง ลูมิน่ายืนมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเธอยิ้มให้กับท้องฟ้าที่ครั้งหนึ่งเคยถูกปกคลุมด้วยเงามืดแต่ตอนนี้กลับมาส่องสว่างอีกครั้งข้าสัญญาข้าจะปกป้องแสงสว่างนี้ตลอดไป ลูมิน่ากล่าวเบาๆพร้อมกับยกมือขึ้นสู่ท้องฟ้าประชาชนในอาณาจักรรู้ดีว่าพวกเขาจะอยู่ภายใต้การปกป้องของเจ้าหญิงลูมิน่าเสมอและการเสียสละของเธอจะไม่มีวันถูกลืมแสงแห่งรุ่งอรุณที่ลูมิน่าได้ปลุกขึ้นนั้นจะคงอยู่ในหัวใจของทุกคนตลอดไป